อ่าลูกเณรลูกชีครับเดี๋ยวคุณลุงอาจารย์เฉลิมชัยของเรา
อ้าว อืม อืม
จะสรุปให้ลูกเณรฟังว่าสิ่งแวดล้อมดีๆอย่างนี้จะช่วยโลกของเราให้ดีขึ้นยังไงครับอ่าเชิญคุณลุงสรุปเลยครับ
อ้าวนี่ ลูกเณรลูกชี นะ อ้าวฟังก่อน
สงบ
เออเออ
อ้าว
กำลังมันจนลืมหมด
เออ งั้นเราสรุปสองคนแล้วกัน
เราสรุปเราเราอย่าไปยุ่งเพราะกำลังมันกำลังแบบจินตนาการกำลังโอ้โห
นี่อาจารย์ อาจารย์ เคยเจอไหมปกติไม่เคยมีใครปฏิเสธเราสองคน แล้ววันนี้มันแคร์เราไหมมันแคร์เราไหมไม่สนเลย
นี่เอาใจ ไม่สนเลย ไม่สนเลยเขากำลังมันเนี่ยเรียกว่าศิลปะ
แสดงว่าได้ผลนะ
อิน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 
อินใช่ไหม